สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมเสือพืชครับกับการวิเคราะห์สถานะฟุตบอลน่าเชียร์ประจำวันทุกๆวันครับที่น่ารุ้นน่าเชียร์กันวันละหนึ่งคู่ครับค่ำคืนนี้ครับวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 ครับมากันแล้วครับมากันแล้วนะครับศึกที่ทุกท่านรอคอยครับศึกไทยพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนที่จะพามาวิเคราะห์หนึ่งคู่วันนี้ครับคู่เปิดสนามฤดูกาล 2024 ครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าโมร็อกโกนั้นโก้จริงๆครับหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวครับนะก็ยินดีครับสำหรับที่ติดตามกันไปนะครับ FC หน้าช่องของเสือพืชเองทุกๆช่องทางนะครับโอเคครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับผมโน้ตไว้ให้ในบ้านสีเขียวแล้วเข้ามาดูก็ได้ครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับทางเข้าอยู่ตรงที่หน้าโปรไฟล์นะครับหรือตรงใต้คอมเมนต์หรือตรงปกคลิปนี้นะครับในนั้นก็แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวคัดนะครับตัวชุดบังคับถอนต่างๆนะครับรวมไปถึงที่แน่นอนที่สุดเลยในตัวของในเรื่องของนะครับสูงแรกตามตำราไม่มาย้ำหลังครับตลาดแรกไม่มาย้ำไปตลาดหลังนี่ตามตำรานี้ค่ำคืนที่ผ่านมาก็โอเคครับบวกลบคูณหารก็ยังมีกำไรกันเหมือนเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์หรือตรงใต้คอมเมนต์นี้นะครับเป็นแบบนั้นก็ยินดีทุกๆท่านเลยเอาละครับมาวิเคราะห์กันเลยครับ1คู่น่าสนใจวันนี้พาไปดูในศึกเปิดสนามครับเปิดฤดูกาล 2024 ครับศึกไทยพรีเมียร์ลีกครับฤดูกาล 2024 นัดเปิดสนามในคู่การลงเล่นเปิดบ้านของนะครับแข้งเทพอย่างทรูแบงคอกครับทีมรองจ่าฝูงทีมอันดับ 2 ของฤดูกาลที่ผ่านมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC ทีมอันดับที่ 10 นะครับ มาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับมาดูผลงานต่างๆกันนะครับวิเคราะห์เจาะลึกพูดคุยกันทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับอันดับ 2 จากฤดูกาลที่แล้วครับก็ต้องบอกว่าแม่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงครับตัวหลักๆในฤดูกาลนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเยอะแยะมากมายครับก็มีมากันหลายตัวเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูก้าอาซิสนะครับศูนย์หน้าชาวเซอร์เบียครับ มุสเซนอันกันซานี่นะครับจากโอมานนะครับศูนย์หน้าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ย ก็ยังอยู่กันค่อนข้างครบอะนะครับแต่มาจะเป็นจติวัฒน์คำไหมครับเอเวอร์ตันนะครับทางด้านของปกเกล้าอนันต์วีระเทพป้อมพันธ์นะครับก็ยังอยู่กันครบครับผลงานครับ5เกมล่าสุดครับก่อนปิดฤดูกาลในฤดูกาลที่แล้วก็ต้องบอกว่านะครับก่อนปิดฤดูกาลนะทูก็สามารถที่จะเอาชนะทางด้านของอุทัยธานีไปได้โอ้โหแบบอุทัยธานีนั้นสู้ไม่ได้เลยครับไปที่3เม็ดเลย3-0เลยนะครับแล้วก็ผลงานในบ้านก็ชนะ3เกมติดต่อกันแล้วก็เสมอ2ไม่แพ้ใคร5เกมนะครับนี่คือต้องบอกว่าร้อนแรงครับร้อนแรงมากๆสำหรับทางด้านของทรูแบงคอกนะของทางด้านของโค้ชตะวันศรีปราณนะครับตัวผู้เล่นก็มาเสริมกันเยอะขยับไปดูทางฝั่งของพีทีประจวบกันบ้างครับพีทีประจวบของโค้ชเตี้ยสะสมโค้ชประเสริฐนะครับก็ฤดูกาลที่แล้วก็จวนเจจวนไปจนอยู่สุดท้ายแล้วก็มาตกระดับ 10 ของตารางจนได้ครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแน่นอนครับผู้เล่นที่เสริมในฤดูกาลนี้ก็มีเยอะแยะมากมายครับเสริมทัพได้น่ากลัวมากครับไม่ว่าจะเป็นแข้งใหม่ๆอย่างวันเดอร์ลุยครับที่มาจากทางด้านของทรูแบงคอกครับไม่ว่าจะเป็นบาลอสคาเดรี่ครับที่ยืมตัวมาจากท่าเรือครับและจะเป็นทางด้านของลำพูนที่มาจากลำพูนแบบ เป็นที่ว่าน่าจับตามองเลยอย่างตาอัวเฟอร์เรล่านะครับแอสตอนแล้วก็ยังคงประสานอยู่ตัวกระเดิมๆก็จะมีนะครับแอสตอนเดบาราชีนะครับปวีตันทาเตมีนะครับและก็ประสิทธิ์จันทุมนะครับก็ผมกำลังก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับมีตัวใหม่ก็เสริมก็ได้น่ากลัวแหละทั้ง2ทีมนี้ผลงาน5เกมล่าสุดนะครับทางด้านของ PT ประจวบ FC นั้นทำได้ไม่ดีครับนะครับไม่ชนะใครครับเสมอ3แพ้ไป2ครับและก็ในการออกไปเยือนทุกรายการก็ไม่ชนะใครเหมือนกันและก่อนปิดฤดูกาลก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับโดนทางด้านบุกไปเยือนราชบุรีโดนราชบุรีทุบไป3-0เลยทีเดียวครับเละเทะเลยผิดแตกต่างครับความแตกต่างจากทางด้านของทรูแบงค็อกเจ้าบ้านครับที่ชนะ 3-0 Head to Head นะครับเมื่อขยับไปดูเจอกันมาครั้งล่าสุดนั้นก็ต้องบอกว่านะครับเป็นทางด้านของเสมอกันไป0-0นะครับเล่นในบ้านของ ทางด้านของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับวันนี้สื่อต่างประเทศครับต่างๆเขามองว่าให้ทางด้านของทรูดูดีที่ดูดีกว่าแน่นอนครับที่ 1.25 มองได้ว่าแม่วันนี้ครับขุมกำลังวันนี้ก็มากันค่อนข้างที่จะมาเสริมทัพได้น่ากลัวจริงๆนะครับแล้วก็ตัวหลักๆอ่ะแข้งหลักๆของแข้งเทพก็ยังอยู่กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ยังคงมองว่าวันนี้เม็ดแรกไม่น่ามีปัญหาลุ้นแค่เม็ด2ครับยังคงมองว่าทรูแบงค็อกจะเก็บ3แต้มมาได้ครับลุ้นแค่เม็ด2แค่นั้นเองให้เชียร์ไปทางด้านของทรูแบงค็อกดีกว่าครับด้วยแรงเชียร์ในบ้านด้วยวันนี้นัดเปิดสนามฤดูกาลแรก มองไปที่ทรูแบงค็อกครับวันนี้นะครับลุ้น2ประตูจากทรูแบงค็อกครับนี่ส่วนท่านใดครับสนใจก็ เข้าบ้านสีเขียวก็ยินดีครับ สุดท้ายนี้ขอให้เชียร์บอลให้มีความสุขสนุกสนานทุกผู้ทุกคนครับเฮงๆปังๆทุกค่ำคืนสวัสดีครับ